สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้า
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วมือนี้เก็บตกเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะนี่ มีบ่หลายเด้อจ้ะ เตกกับเป็นหลีมอยู่ <laughs> มาเบิ่งจ้ะดอกเพิ่นนี่ตะมุตะมิอยู่ เหลือหูเหลือตาเด้อจ้ะนี่ โอ้ยสถิติว่าสิเฮ็ดมันจะมีดอกบานเนี่ยย่านบ่มีเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะดอกบาน เฮาคือสิกวาดเรียบบ่งใดกัน นี่ก็เฮ็ดเด้อจ้ะนี่น้องเจ้านายปวกเพิ่นหุ่มไว้อยู่จ้ะนี่ นี่มาให้พ่อน้องเจ้านายงัดเด้อจ้าเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิ เป็นตะกล้องอีกคือเก่านี่ ให้เบิ่งอีกรอบจ้ะ ทางไปเลยพ่อน้องเจ้านายสิเริ่มจากใดก่อน
นี่เริ่มจากนี้นะ
มาจ้ะ เริ่ม ลุย มีดราม่านิดหน่อยพ่อน้องเจ้านาย <laughs> เอาขาได้บ่สุด <laughs> เพิ่นว่าได้ขาสั้นบ่เบิ่งและเพิ่นว่า บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังจ้า แต่ เฮาก็บ่อยากให้ถึงโผงเพิ่นเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเอาได้เท่าที่เอาจ้ะ โพนเพิ่นขาสั้นเฮาก็เอาสั้น ถ้าคนขุดเป็นเพิ่นสิรู้เด้อจ้ะ ว่าประมาณใด ที่เฮาขุดเฮาก็บ่ได้ขุดลงลึกเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ แค่หน้าดินเด้อจ้ะแต่เพิ่นหักแตกเบิ่งคือว่า เพิ่นขุดไอ้นี่ เพิ่นถอนบ่ขึ้นเลยจ้ะ ถ้าถอนขึ้นก็สิได้ม้วนๆนำกันอยู่จ้ะ อันนี้พ่อน้องเจ้านายได้งัด เพิ่นเอาบ่ขึ้น แต่ก็ถอนเฮ็ดคือกันเนาะ แล้วแต่ว่าสิใช้วิธีใดเด้อจ้ะ พ่อน้องเจ้านายเป็นวัดยังบ่ทันเซาเด้อจ้ะ ฮืดฮืดอยู่ อืมเพิ่นอยาก ติด นี่สุดขาเด้อจ้ะนี่ดอกนี่ ถ้าเพิ่นไหลเพิ่นก็สิขึ้นได้ยาวอยู่จ้ะ ให้พ่อน้องเจ้านายมาเก็บดีกว่า ให้พ่อน้องเจ้านายงัดก่อนเด้อจ้า เอาให้ได้ยาวๆเด้อพ่อน้องเจ้านาย
จำได้แหละ
นี่สุดขาเพิ่นเลยเด้เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ อย่าให้ดังป๊อกเด้อ อืมขาตัวนี้ ยาวอยู่จ้ะ สุด ไหลลื่น อยากจะจ้ะ ดอกเห็ดเนาะ อวบอวบ หืมบ่แม่นหากไม้ที่ คัดเพิ่นแล้วบ่ เมื่อนี้พ่อน้องเจ้านายเห็นเพิ่นมาหาบ่
อืม
พ่อน้องเจ้านายบอกกับเจ้าไปว่า
หืม
พ่อน้องเจ้านายบอกกับเจ้าไปว่า
มีคนการมาเบิกการเบิดแล้ว
<laughs> เว้ยมีคนก้านเบิดแล้วพ่อน้องเจ้านายว่า กับเจ้าละเมื่อเลย
อืม
พ่อน้องเจ้านายคิดตัวกับเจ้าหรือเปล่า <laughs> มีคนก้านอีหลีจ้ะเพิ่นมาหาส่องไฟกลางคืน เพิ่นก็เสื้อเลย
เออ
อ๋อเพิ่นเห็นหอยด้วยเนาะ
เพิ่นเป็นเป็นเห็นห้อยเอา
หอยเพิ่นเอาหลายอยู่หอยเฮาเอาหลายอยู่ พ่อน้องเจ้านายอดหัวบ่ได้ไหมเนี่ย
อืม
บ่องเฮาเอาไม่ได้บ่องที่กระเจ้าเว้าฮะ
แม่น
<laughs> เจ้าก็พากันเมื่อเลยพ่อน้องเจ้านายบอกว่าเขามาก้านแหละเพิ่นว่า เพิ่นก็ก้านอยู่กลางคืนก็ <laughs> บอกว่าแต่เฮานะจ๊ะคนอื่นก็หาคือกันเด้อ จุบ เฮ็ดแล้วแต่เจ้าของไผ เฮ็ดมักไผ เฮ็ดมักไผกับคนนั้นได้ เพิ่นวะ แบบแม่น้องเจ้านายไปนั่นแหละจ้ะ พ่อไปพ่อบ่เห็นแม่น้องเจ้านายไปไปเจอ ที่เดียวกัน ดอกอ้วนตุ๊บเลย อืม โอ้ดอกฮะ อ้วนขนาดน้องเจ้านายดอกนี่อ้วนก่อนเพื่อนเลยไป นี่ ได้หลายแล้ววันนี้ นี่จ้ะ ยังอีกเด้ งัดต่อพี่น้องเจ้านาย งัดต่อไม่รอแล้วนะ อืม
อืม
อืม ดอกแรกมาเนี่ยที่หัก
อืม ดอกแรก
ดอกแรกหรือดอกสอง ว่าเป็นอย่างจ้ะเอาได้เท่าที่เอาแต่ก็
มันก็ต้องมีหักมั่งแหละให้มันขึ้นสุดอกก็เป็นไปบ่ได้ดอก
พยายาม พยายามให้หักน้อยที่สุดเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ เสียดายคือกันราคาเพิ่นก็เลย จุบ จุบ ไหลละไหลละ ล้างยากในจักหน่อยเนาะดินแดงนี่พ่อน้องเจ้านาย นี่ บัดล้างแล้วแบบน่ากินเด้ เด้ได้หลายแล้วจ้ะไป อยากไปจุ่มนี้ อ้วนแทะยาวแทะดอกฮะคุณเนาะ ป๊อก เสียงปากกับพ่อน้องเจ้านายเนาะ น่า น่าได้ยาวเว้ย อืม ไผบอกให้ท่วง บ่น่าเลย เอาขาไปนะพ่อน้องเจ้านาย ที่ขึ้นแล้วเชียว อืม อืม ไป ตรงนี้ตก อยากเก็บเห็ดบานเด้สิมีให้บานอยู่บ่ อย่าว่าเด้อ บานเต็มป่านึง ก็ว่าหาดีเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ผู้อื่นเพิ่นก็หานำ เรามาลุ้นกัน ว่าสิมีดอกบานให้เขาเก็บอยู่บ่
บ่น่ามีดอก
อยู่นี่บ่น่ามี <laughs> อยู่บองอื่นบ่แน่พ่อน้องเจ้านายเฮายังไปบ่ทั่วเลย อืมอ้วนตุ๊บ สามดอกของคุณยัง สี่ดอกตัวนี่ นี่เด็กดอกนึงพ่อน้องเจ้านาย นี่ ที่ดิน เกาะแข้งเกาะขาเพื่อนอยู่ เอาดินไปนำผสินักเด้เนาะ ได้หลายโลเพิ่นวะ ถือไปเลยนักนักบัดเอาไปสั่งเลยเฮ็ดนี่เพิ่นสิเบาเด้อจ้ะ เต็มตะกร้านี่ได้สองโลครึ่ง เบาเบา งัด ชวบชวบชวบอืม ไปพ่อน้องเจ้านายงัดต่อกันเด้อจ้าเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ เนี่ยอีกโอ้จุ่มฮะ ดอกอวบๆเลยจ้ะ งัดแล้วละจ้ะงัดแล้วแล้วก็เก็บแบบนี้ มาเบิ่งหมู่นี้เขาสิได้เต็มตะกร้าอยู่บ่ เบิ่งคือบ่หลายเด้อจ้ะเมื่อกี้นี่ ขามาแต่ใส่ฮะปวกกิน
ปวกกิน
เอาพ่อน้องเจ้านายคือบ่งัด
เอา
เอาเดี๋ยวเก็บแล้วค่อยงัดจ้ะ ลืมบะ
อืม
อืมยาวอยู่ยาวอยู่ ถ้าขี้ดินเพิ่นลวดออกเลยนี่คือสีดีเนาะเพิ่นจะไหนเนาะ
อืม
ขนาดว่าแกะออกเลยเด้อจ้ะนี่ ไปถึงห้องเฮากันยังต้องแคะอีกอยู่จ้ะ ได้หลายอีกคือเก่า นักขี้ดิน อันนี้ก็เห็ดโคนหลวงเด้อจ้าแต่ดอกเพิ่นเป็นสีดำๆพ่อน้องเจ้านาย เดี๋ยวเผื่อติดไปให้พ่อแม่พี่น้อง
เปลือกมันจะสิดอก
เปลือกเพิ่น เพิ่นผสมบูรณ์บ่ แล้วแต่หมู่เนาะบางหมู่ก็ดำเบิดเลย แต่เพิ่นดอกอ้วนอยู่ได้นี่ค่ะ มันเป็นสีของเพิ่นบะ ชืบ อืม ไหลปื๊ดไหลปื๊ด ใส่ตะกร้า ถือมานำพนักงานยมา จะได้เก็บตกหลายอยู่ด้วยนี่ ขาสั้นเนาะทางนะ นี่สุดขาไปเลยจ้ะ
เอา
เอาหักก่อน อีกสองดอก ขุดไม้บานนี่นี่เด้ เหลือหนึ่งสองสาม สี่ดอกพี่น้องเจ้านาย นี่น้ำหนึ่งดอก นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ หายไปแล้ว นี่ใส่ นี่เด้ เก็บพอน้องเจ้านาย
ขึ้นจิ
ขึ้นแต่ย่านเพิ่นฮัก ปอด ขาเงาเงา อืดอืม เดี๋ยวให้ในพ่อแม่พี่น้องผิดหวัง ต้องรูดขึ้นมาต้องฟุบ นี่คุณนะยาวคนเพื่อนอีกดอกสุดท้ายเอาพนังเจ้านายมาเบิ่งผลงานของเรากันจ้า นี่จ้าผลงานของเราเต็มตะกร้าคือเก่าเบิ่งหน่อยๆเนาะพนังเจ้านายเนาะบัดคุดและได้หลายเด้อจ้ะหมู่นี้กะมีเจ้าของเรียบร้อยเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ